ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JarGood นิยายแปลไทยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนิยาย Google แปล ราชาไซย่ากลืนดวงดาว บทที่ 186 การต่อสู้อันบ้าคลั่ง ภายในภูเขาถงเทียนมีภูเขาอันสง่างามอย่างหาที่เปรียบมิได้เพียง3ลูก ภูเขาทั้งสามนี้เป็นตัวแทนของสวรรค์และปฐพีปฐมกาลและยุคดึกดำบรรพ์โดยภูเขาถงเทียนปฐมกาลเป็นภูเขาที่สูงที่สุด ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นณที่แห่งนี้นั่นคือฟางหยุนผู้เพิ่งผ่านสะพานถงเทียนชั้นที่ 15 วู้ฟางหยุนแปลงร่างเป็นเส้นแสงพุ่งทะยานไปยังที่ตั้งของภูเขาถงเทียนปฐมกาลอย่างรวดเร็ว ไม่นานฟางหยุนก็มาถึงเชิงเขาถงเทียนปฐมกาลและมองไปที่ยามทั้งสามนักรบ มิโนทอร์กำลังหลับสนิทขณะที่ร่างทรงมนุษย์วานรกำลังตกปลาส่วนหญิงงูเหลือมเหลือบมองฟางหยุนอย่างเฉยเมย หลังจากที่หญิงงูแจ้งให้มิโนทอร์และมนุษย์วานรทราบทั้งสามก็มองไปที่ฟางหยุนทันที งั้นเจ้าคือคนที่อยากจะท้าทายภูเขาธงเทียนดั้งเดิมงั้นหรือ นักรบมิโนทอร์ที่ตื่นแล้วรีบลุกขึ้นยืนราวกับกระตือรือร้นที่จะลอง แน่นอนฟางหยุนยิ้มจิจิสงสัยจังว่าจะทนได้นานแค่ไหนดวงตาของหญิงงูราวกับน้ำขอข้าดูภูมิหลังของเจ้าหน่อย ไม่นานนักดวงตาคู่ใสดุจจิ้งจอกของหญิงงูก็เบิกกว้างขึ้นทันทีเธอจ้องมองฟางหยุนอย่างลึกซึ้ง เขาไม่มีข้อมูลมากนักแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ตกใจอย่างมาก เจ้าคือองค์ชายฟางหยุนศิษย์ของเจ้าเมืองโกลาหลยิ่งไปกว่านั้นฝ่าบาทเพิ่งผ่านสะพานฟ้าจักรวาลระดับ 15 ไปแล้วไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้ากล้าท้าทายสะพานฟ้าดั้งเดิมระดับเจ้าดินแดน ถึงแม้ข้าอยากจะคุยกับฝ่าบาทแต่สุดท้ายแล้วพวกเราคือผู้เฝ้าประตูและการต่อสู้นี้ต้องต่อสู้ด้วยกำลังทั้งหมดของเรา ประตูสองบานที่เชิงเขาแอและครึ่งทางขึ้นเขานั้นง่ายดายยิ่งนักฟางหยุนสังหารผู้เฝ้าประตูได้อย่างง่ายดายด้วยการต่อยและเตะเพียงไม่กี่ครั้งและผ่านประตูทั้งสองบานนี้ไปได้สำเร็จ จากนั้นฟางหยุนก็ทะยานขึ้นสะพานฟ้าบรรพกาลอันสูงตระหง่านตรงไปยังยอดเขา หลายปีแล้วนักรบมิโนทอร์กำขวานยักษ์ไว้แน่นในที่สุดก็ได้สนุกสักที ขวานของข้าคันเบ็ดอยากสู้มานานแล้วหลายปีแล้วตั้งแต่ข้าถูกท้าทายร่างทรงมนุษย์วานรเก็บคันเบ็ด หญิงงูไม่พูดอะไรเพียงแต่ว่ายน้ำออกจากสระมีเพียงผ้าคลุมบางๆคลุมอยู่นาง ดูเหมือนจะมีหางงูและร่างมนุษย์แต่ผ้าคลุมกลับเผยให้เห็นรูปร่างอันน่าหลงใหลของ นางหญิงงูดูเหมือนจะมีพลังมายาภาพอันทรงพลังใครๆก็จินตนาการได้ว่านางจะน่าสะพรึงกลัวเพียงใดหากปลดปล่อยเวทมนต์ออกมาอย่างแท้จริง เสน่ห์ระดับนี้ฟางหยุนขยับริมฝีปากเล็กน้อยเขาก้าวไปข้างหน้าพุ่งเข้าหาหญิงงูงั้นเริ่มกันเลย ฝ่าบาทฟางหยุนข้าจะทนุถนอมท่านภาพลวงตาที่มองไม่เห็นของหญิงงูแพร่กระจายออกไปในทันที ทันทีที่ฟางหยุนพุ่งเข้าใส่เขาก็ถูกดึงดูดเข้าสู่ภาพลวงตานั้นทันที ภายในภาพลวงตาหญิงงูผู้นั้นงดงามเกินจะพรรณนา อุปนิสัยของฟางหยุนในตอนนี้น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง แต่ก็ยังคงรู้สึกสะเทือนใจอยู่บ้าง บนยอดเขาถงเทียนคันเบ็ดบนหลังของมนุษย์วานอนผอมบางได้ยิงแสงออกมาเป็นวงกว้างพร้อมกัน พร้อมกับการโจมตีวิญญาณเข้าใส่ฟางหยุน มิโน ทอก็ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวถือขวานยักษ์พุ่งเข้าใส่ฟางหยุน การต่อสู้ปะทุขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น ผู้พิทักษ์ทั้งสามโจมตีอย่างต่อเนื่อง การประสานงานของพวกเขาไร้ที่ติ ภาพลวงตานี้ช่างน่าหลงไหล แต่เป้าหมายของข้าคือการผ่านภูเขาถงเทียน จิตใจของฟางหยุนดูเหมือนจะแปรเปลี่ยนเป็นคมดาบ ฟันผ่าโลกแห่งภาพลวงตาในทันที สอวูช ทันใดนั้นพลังโจมตีวิญญาณของมนุษย์วานอนดุจกรวยแหลมคมพุ่งทะลวงเข้าไปในห้วงจิตสำนึกของฟางหยุน ซัดสาดเข้าใส่จิตสำนึกวิญญาณของเขาทันที แต่ฟางหยุนไม่ใช่เพียงเจ้าเมืองธรรมดา หากแต่เป็นเจ้าเมืองที่มียีนสมบูรณ์แบบ วิญญาณของเขาแข็งแกร่งกว่าเจ้าเมืองสูงสุดธรรมดาถึงหมื่นเท่า ดังนั้นพลังโจมตีวิญญาณของมนุษย์วานอนจึงไม่มีผลต่อฟางหยุนเลย แม้แต่น้อยมิโนทอร์ก้าวเท้าเพียงก้าวเดียว ยอดเขาทั้งหมดก็สั่นสะเทือนพุ่งเข้าใส่ฟางหยุนทันที ขณะเดียวกันขวานยักษ์อันน่าสะพรึงกลัวของเขาก็ถูกยกขึ้น แปรเปลี่ยนเป็นดาบสีทองซีดฟาดเข้าที่ศีรษะของฟางหยุนทันที การประสานพลังนั้นยอดเยี่ยมอย่างเหลือเชื่อ คนธรรมดาไม่อาจต้านทานได้ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าทั้งพลังโจมตีวิญญาณและพลังโจมตีภาพลวงตาจะไม่ส่งผลต่อฟางหยุน อย่างที่คาดไว้มันเป็นแค่ความเข้าใจมิติธรรมดาธรรมดา ฟางหยุนเยาะเย้ย การฟาดขวานของมิโนทอร์ตนนี้หากพิจารณาจากความเข้าใจกฎแล้ว แทบจะเทียบเท่ากับผู้พิทักษ์ระดับ 15 ของสะพานจักรวาล ร่างของฟางหยุนยืดออกอย่างกระทันหัน ปล่อยหมัดที่ฟาดลงมาทันที บูม มิติแห่งกาลอวกาศดูเหมือนจะพุ่งทะยานและแยกออกจากกันราวกับคลื่นยักษ์ เปล่งเสียงคำรามอันรุนแรง พลังอันไร้ขอบเขตที่มันปล่อยออกมาทำให้ความสุขที่เพิ่งฟื้นคืนมาของมิโนทอร์เย็นเยือกลงทันที ราวกับถูกราดด้วยน้ำเย็น เมื่อเห็นหมัดของฟางหยุนแผ่ลงมา ทุกสิ่งรอบตัวก็ดูเหมือนจะหายไปในพริบตา เหลือ เพียงหมัดของฟางหยุนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในโลก แบกรับพลังอันไร้ขีดจำกัดแห่งกาลอวกาศกลับคืนมาขณะที่มันฟาดลงมา ใบหน้าของมิโนทอร์บิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว เขาไหวเอนพลังมิติแผ่ออกมาจากกลาง เขาชักขวานกลับอย่างกระทันหันพร้อมกับก้มตัวลงและไขว้แขนเพื่อยันขวานยักษ์ให้ตั้งฉาก ดวงตาของเขาพร่ามัวด้วยความบ้าคลั่งและความเคียดแค้น ขณะที่เขาตั้งท่าป้องกันหมัดของฟางหยุนที่กำลังพุ่งลงมา ในชั่วพริบตาหมัดลงของฟางหยุนปะทะกับขวานยักษ์ของมิโนทอร์ หมัดและขวานปะทะกันในทันทีแสงสีแดงพุ่งกระจายรอบตัวฟางหยุน พลังมหาศาลเกินขีดจำกัดของร่างกายธรรมดา ไหลจากหมัดและขวานเข้าสู่ร่างของมิโนทอร์ มิโนทอร์รู้สึกถึงเสียงคำรามดังสนั่นไปทั่วร่าง แขนอันทรงพลังของเขาไม่สามารถจับขวานยักษ์ได้ หมัดนั้นจึงเหวี่ยงเขากระเด็นไป ทว่ามิโนทอร์ก็ใช้พลังหมัดของฟางหยุนพุ่งถอยหลังไปทันที เจ้ายังอยากหนีอีกหรือ ฟางหยุนแปลงร่างเป็นผีและไล่ตามไปทันที ฟางหยุนเข้าใจกฎพื้นฐานของกาลอวกาศแล้ว ความเร็วของเขาจึงเหนือกว่ามิโนทอร์ที่เข้าใจเพียงกฎพื้นฐานของกาลอวกาศ งั้นก็ตายซะ เมื่อเห็นว่าไม่มีทางหนีมิโนทอร์จึงหันหลังกลับและปล่อยหมัดออกไป แกไม่มีขวานแล้วยังกล้าสู้กับข้าตรงๆอีกเหรอ ฟางหยุนไม่หลบเลยดวงตาฉายแววเย็นชาก่อนจะปล่อยหมัดหนักหน่วงออกมา ลองดูสิว่าแกจะกล้าต่อยข้าไหม สายตาของมิโนทอร์คมกริบ วูบ วูบ ดอกจันวูบ วูบ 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 ดอกจัน ทันใดนั้นอาวุธเคลื่อนย้ายพลังจิตของมนุษย์วานร คันเบ็ดก็ปล่อยแสงสีทองปริมาณมหาศาลพุ่งผ่านมิโนทอร์ไปตรงหน้าฟางหยุน ดวงตาของเขาเปล่งประกายเจิดจ้าอาวุธเคลื่อนย้ายพลังจิตที่อยู่ข้างหลังก็แปรเปลี่ยนเป็นแสงสีทองอร่ามในทันที อาวุธเคลื่อนย้ายพลังจิตงั้นเหรอ สายตาของฟางหยุนคมกริบ จริงๆ แล้วถึงแม้ข้าจะไม่ได้ฝึกฝนวิชาพลังจิตอย่างจริงจัง แต่ข้าก็ยังถือว่าเป็นนักพลังจิตได้ ฟางหยุนไม่หดหมัดลงตรงกันข้าม เขากลับกระทืบเท้าลงบนพื้นทันใดนั้นก็เกิดเศษหินนับไม่ถ้วนพุ่งชนเข้ากับแสงสีทองของอาวุธพลังจิต ฟางหยุนมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับกฎพื้นฐานของกาลอวกาศ และมองเห็นแก่นแท้ของกฎพื้นฐานของกาลอวกาศและจักรวาลอย่างถ่องแท้ แม้จะไม่มีรูนกฎของอาวุธพลังจิตทั่วไปช่วย เขาก็ยังสามารถควบคุมกฎพื้นฐานของกาลอวกาศและจักรวาลได้ บทที่ 187 ก้าวสู่แดน เจ้าอักษรรูนลับบนอาวุธพลังจิตเป็นเพียงตัวช่วยเสริม ทำให้การโจมตีลับบางอย่างง่ายขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นปรมาจารย์ระดับสูงที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีตัวช่วยดัง กล่าวสำหรับเทคนิคลับการโจมตีพลังจิตของฟางหยุนนั้น แท้จริงแล้วมาจากเทคนิคลับอันทรงพลัง จักรวาลเคออส แม้จะมีเศษซากขวางกั้นฟางหยุนก็ไม่หลบหรือหลบเลี่ยง ปัง เพียงหมัดเดียวร่างของนักรบมิโนทอร์ร่างกำยำก็สั่นสะท้านทันที และเขาถูกหมัดของฟางหยุนสังหาร หญิงงูและมนุษย์วานรที่อยู่ไกลออกไปไม่คาดคิดว่าการโจมตีของพวกเธอจะไร้ผลเช่นนี้ แม้กระทั่งถูกฟางหยุนทำลายเกือบจะในทันที ในขณะนี้หญิงงูไม่สนใจที่จะยับยั้งอีกต่อไป ขณะที่ร่ายภาพลวงตาอาวุธพลังจิตสีชมพูก็เปลี่ยนเป็นเส้นแสง โจมตีฟางหยุน เมื่อเห็นฟางหยุนพุ่งเข้าใส่มนุษย์วานรก็รีบใช้อาวุธพลังจิตพุ่งหนีด้วยความเร็วสูง โจมตีฟางหยุนด้วยอาวุธพลังจิตเดิมของเขาพร้อมกัน วูบดูเหมือนเส้นหินจะพุ่งผ่าน ช่องว่าง ที่แม่นยำที่สุดในความผันผวนของกาลอวกาศ หลบอาวุธพลังจิตของหญิงงูและโจมตีเธอทันที หญิงงูหลบไม่ทันเธอถูกฟางหยุนสังหารทันทีทันใด นั้นลำแสงสีชมพูก็สูญเสียการควบคุมกลางอากาศ ร่วงลงสู่พื้นด้วยแรงเหวี่ยง เมื่อมิโนทอร์และหญิงงูตายลงทีละคน การต่อสู้ที่เหลือก็จบลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มนุษย์วานรไม่สามารถทำอะไรได้ การต่อสู้จบลงเกือบจะในทันทีหลังจากผ่านขั้นนี้บนยอดเขาฟางหยุนได้เคลียร์ภูเขาถงเทียนระดับเจ้าแห่งอาณาเขต ข้าทำสำเร็จจริงๆ ฟางหยุนยืนอยู่ในความว่างเปล่ามองดูศพของยามเฝ้าประตูทั้งสามด้านล่าง บาดแผลบนศพทั้งสามหายเป็นปกติในทันที ทันใดนั้นมิโนทอร์มนุษย์วานรและหญิงงูก็ลุกขึ้นยืน วิชาและอาวุธหมัดคืนห้วงเวลาถึงขีดจำกัดแล้ว ถึงเวลาเปลี่ยนอาวุธและสร้างวิชาลับของข้าเอง ฟางหยุนครุ่นคิด ขอแสดงความยินดีกับฝ่าบาทฟางหยุนที่ผ่านภูเขาสวรรค์บรรพกาลระดับเจ้าแห่งอาณาเขตสำเร็จ เหล่ายามทั้งสามแสดงความยินดีกับฟางหยุน อาจกล่าวได้ว่าภูเขาสวรรค์บรรพกาลไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เหล่าอัจฉริยะผ่านพ้น จุดประสงค์เริ่มแรกคือการสร้างมาตรฐานที่สูงส่งและไม่อาจบรรลุได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เหล่าอัจฉริยะหยิ่งผยอง แน่นอนว่ามนุษยชาติจะต้องสร้างอัจฉริยะเพียงหนึ่งเดียวในรอบพันปีที่สามารถผ่านภูเขาสวรรค์บรรพกาลได้ ดังนั้นมิโนทอร์และมนุษย์วานรจึงมองฟางหยุนด้วยความชื่นชมอย่างสุดซึ้ง ท้ายที่สุดแล้วฟางหยุนฝึกฝนมากี่ปีแล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีอัจฉริยะเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถผ่านภูเขาสวรรค์บรรพกาลระดับเจ้าแห่งอาณาเขตได้ ฝีมือของฟางหยุนนั้นช่างน่าเกรงขามยิ่งนัก เจ้าไม่ใช่นักสู้หรือ มนุษย์วานรอดไม่ได้ที่จะถาม ทำไมเจ้าถึงแข็งแกร่งด้านการฝึกฝนจิตใจเช่นนี้ ถึงแม้จะธรรมดาแต่เจ้ากลับสามารถต้านทานการโจมตีด้วยอาวุธจิตใจของเขาได้อย่างเหลือเชื่อ นั่นเป็นเพราะความเข้าใจของเจ้ายังไม่แข็งแกร่งพอ เพราะข้าเข้าใจกฎพื้นฐานของกาลอวกาศไปพร้อมๆกัน ฟางหยุนกล่าวพร้อมรอยยิ้ม นักรบมิโนทอร์ก็ไม่ใช่คนอ่อนแอเช่นกัน แต่จุดแข็งของฟางหยุนอยู่ที่ฝีมือการต่อสู้ของเขา เมื่อเทียบกับพลังขยายกาย8เท่าของเขา ส่วนนักมายากลหญิงงูนั้นเธอเก่งกาจในการแสดงมายากลซึ่งอาจใช้ได้ผลกับผู้ที่มีพลังจิตและจิตสำนึกอ่อนแอ อย่างไรก็ตามจิตวิญญาณและพลังจิตของฟางหยุนนั้นแข็งแกร่งมาก ทำให้เธอไร้พลัง ยิ่งไปกว่านั้นนักมายากลส่วนใหญ่อาศัยภาพลวงตา ประสิทธิภาพการใช้อาวุธเคลื่อนย้ายวัตถุยิ่งอ่อนแอลง แม้ว่าผู้เฝ้าประตูทั้ง3คนนี้ดูเหมือนจะมีจุดแข็ง แต่กลับถูกฟางหยุนต้านทานไว้ได้ทั้งหมด และไม่สามารถเทียบเคียงได้กับเขา จุดจุดจุดโดยไม่คำนึงถึงการคาดเดาของเซียนและศิษย์มากมาย ฟางหยุนก็สามารถผ่านภูเขาธงเทียนปฐมภูมิได้สำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้นความสามารถของฟางหยุนในการผ่านสะพานธงเทียนขั้นที่ 15 และภูเขาธงเทียนปฐมภูมินั้นค่อนข้างน่าประหลาดใจสำหรับเจ้าเมืองเคออส พรสวรรค์ในปัจจุบันของฟางหยุนเพียงอย่างเดียวก็น่ากลัวแล้ว นับเป็นโชคร้ายสำหรับอัจฉริยะที่ปรากฏตัวในยุคเดียวกับเขา แต่ว่ากันตามจริงชาวโลกทั้ง3คนนี้กำลังน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆอย่างแท้จริง เจ้าเมืองเคออสกล่าวด้วยอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ไม่ต้องพูดถึงเจ้าเมืองเคออสเซียนและศิษย์หลายคนก็คิดเช่นนี้ เหล่าเซียนและเหล่าผู้อาวุโสต่างรู้สึกว่าการอยู่ในยุคสมัยเดียวกับฟางหยุน เทพแท้จริงนั้นช่างเป็นความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง เมื่อเผชิญกับการแสดงอันน่าตกตะลึงและน่าสะพรึงกลัวของฟางหยุน ซึ่งเหนือจินตนาการของคนทั่วไป พวกเขาต่างตกตะลึง จุดจุดจุดบนดาดฟ้าของอาคารฝึกตนแห่งหนึ่งในเมืองแห่งความโกลาหลแห่งจักรวาลเริ่มต้น ฟางหยุนซึ่งหลับตาฝึกตนอยู่ได้ลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันใบหน้าของเขาเบิกกว้างด้วยความยินดี คะแนนของข้าเคยน่าอายมาก่อน แต่ตอนนี้ข้าผ่านระดับ 15 ของสะพานสู่สวรรค์และภูเขาสวรรค์มาได้อย่างต่อเนื่อง ข้าก็ไม่ต้องลำบากเงินอีกต่อไปแล้ว ฟางหยุนยิ้ม หลังจากผ่านระดับ 13 ถึง 15 ของสะพานสู่สวรรค์แล้วฟางหยุนได้รับคะแนนรวม 2,867,200 คะแนน จริงๆ แล้วคะแนนเหล่านี้ไม่ได้มากมายนัก รางวัลคะแนนส่วนใหญ่มาจากภูเขาสวรรค์ ท้ายที่สุดแล้วการผ่านระดับเจ้าแห่งอาณาจักรแห่งภูเขาสวรรค์จะได้รับรางวัล 3,000 ล้านแต้ม แม้ว่ารางวัลคะแนนจากภูเขาสวรรค์จะไม่ได้รับทันที แต่จะล่าช้าออกไปจนกว่าจะถึงระดับเจ้าแห่งอาณาจักร ฟางหยุนได้วางแผนที่จะเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรไว้แล้ว ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่เกี่ยวข้อง ไม่มีแต้มพิเศษใดๆในระดับเจ้าแห่งอาณาจักรและไม่มีโลกภารกิจพิเศษใดๆให้ฟาร์มเพื่อคว้าโอกาส ฟางหยุนจ้องมองอย่างเฉียบคม งั้นก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ระดับเจ้าแห่งอาณาจักรอีกต่อไป ท้ายที่สุดแล้วระดับของอาณาจักรคือระดับที่พลังจะระเบิด เจ้าเมืองเคออสเคยบอกข้าว่าข้าควรไปพบท่านเมื่อข้าถึงระดับอาณาจักร ฉะนั้นเรามาฝ่าฟันกันตอนนี้เลย พูดตามตรงด้วยพรสวรรค์ในปัจจุบันของฟางหยุน การเข้าใจกฎโลหะต้นกำเนิดอย่างครบถ้วนคงไม่ใช่เรื่องยาก ดังนั้นความต้องการของระดับอาณาจักรเพื่อฝ่าฟันระดับอาณาจักรจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับฟางหยุน เอกภาพในร่างกายของเขาที่เคยติดอยู่ในระดับสูงสุดของอาณาจักร ตอนนี้ดูเหมือนจะได้รับอิทธิพลจากกฎโลหะต้นกำเนิดและเริ่มสั่นไหวอย่างรวดเร็ว เอกภาพเล็กๆเดิมทีเริ่มดูดซับพลังดั้งเดิมและพลังจิตอันไร้ขีดจำกัดของโลก คลืนคลืนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน ภายใต้อิทธิพลของพลังที่มองไม่เห็น คริสตัลวิญญาณและคริสตัลพลังดั้งเดิมของระดับอาณาจักรได้หลอมรวมเป็นกระแสพลังงานสองสายที่แตกต่างกัน ทันใดนั้นกระแสพลังงานทั้งสองสายนี้ก็เริ่มสัมผัสกัน ราวกับปรารถนาที่จะผสานเข้าด้วยกัน และเมื่อพลังจิตและพลังดั้งเดิมสัมผัสกันอย่างแท้จริง พลังโลกสายแรกของระดับจอมราชัน หลังจากการหลอมรวมของจิตสำนึกเจตนาพลังดั้งเดิมและพลังจิตก็ถือกำเนิดขึ้น พลังโลกนั้นพิเศษยิ่งนักมีเพียงระดับจอมราชันเท่านั้นที่ครอบครองมันได้ หลังจากพลังโลกสายแรกถือกำเนิดขึ้น ร่องรอยแห่งจิตสำนึกของฟางหยุนก็เริ่มสั่นสะเทือนไปถึงต้นกำเนิดของจักรวาล รับรู้ถึงต้นกำเนิดอันกว้างใหญ่ของจักรวาลในทันที ดอกจันฉึบฉึบฉึบดอกจัน หลังจากรับรู้ถึงต้นกำเนิดเอกภาพเองก็หดตัวลงแต่ภายในนั้นราวกับว่าโลกที่แท้จริงกำลังจะเกิดขึ้น ในชั่วพริบตาโลกที่แท้จริงก็ถือกำเนิดขึ้นภายในเอกภาพ ดอกจันบูม ดอกจัน เอกภาพทั้งหมดระเบิดออกพ่นสสารอันไม่มีที่สิ้นสุดออกมา ในเวลาเดียวกันจิตสำนึกของฟางหยุนที่สั่นสะเทือนไปกับพลังโลกก็เข้าสู่ต้นกำเนิดของจักรวาลในทันที มันเป็นดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลอย่างหาที่เปรียบมิได้ และเมล็ดดินทุกเม็ดในดินแดนอันไร้ขอบเขตนี้ ดูเหมือนเป็นพื้นที่ขนาดมหึมาที่มีผลึกจักรวาลอันไม่มีที่สิ้นสุด พลังโลก